สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ริมบึงแก่นนครอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากไม่ได้มานานมาก อยากให้เพื่อนๆดูท้องฟ้าในเวลานี้ครับ สวยงามมากครับ หนึ่ง สอง สาม ชิง พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ แสงสุดท้าย วันนี้ วันนี้จริงๆเราตั้งใจจะวิ่งรอบบึงนะครับ แต่ว่า วิ่งมาถึงของเล่นตรงนี้เราก็ น่าจะ ต้องแวะเล่นของเล่นแป๊บหนึ่งครับ พอดีฮะอาหารยังไม่ย่อยพอดีฮะ เด็กๆก็อยากมีเพื่อนเล่นนะ